ในโพธิชาแนลนะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ถึงเวลาสมควร
คนบ้าเห็ดชาแนลแล้วก็มาอยู่กับเด็กๆนี่
ที่จะ เห็นเด็กๆอยู่กันพร้อม นะท่านผู้ชม มีของจะมาให้เด็กๆไม่รู้อะไรเขาบอกว่า ถึงบ้านแม่น้องฟ้าใส นะฮะ
เรา สวย
มาเด็กๆมาแกะกล่องกัน พร้อมกับให้ขนมเด็กๆมาเร็วมาแกะเอาของหนูนะ นี่เดี๋ยวลุงเอาคัตเตอร์ให้ เอา ของข้างในคืออะไร แกะเลย
มันคืออะไร นี่มันเปิดได้ตรงนี้นะ
งัดออกมาเป็นตุ๊กตานี่ฮาเลยนะนี่ <laughs> ลองแกะดู
จะดีเลยกันมีดนะคัตเตอร์ทึกมือนะ
ดูมันเกิดอะไร
ของอันนี้ส่งมาหลายวันแล้วล่ะแต่ว่าไม่เจอน้องสักทีนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวพึ่ง
เราไม่ได้เจอแม่น้องสักที
สั่งไม่ได้กระดาษ
วันนี้เห็นน้องอยู่ก็เลยให้น้องไปก่อนนะ รอเจอแม่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
มาอย่ากัดกันหมา
ตกใจหมดเลย
ยืมเสื้อหน่อย ดึงเลย เก็บ
ของด้านในคืออะไร
เออดู งับ
มันคืออะไรอ่ะ
วางไว้หันคัตเตอร์หันมาถึกมือ
ลองเปิดดูสิ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรเอาออกมาดูสิลูก
อะไร อ๋อ
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรนี่
เอาแกะเอาถุงแกะถุง
มันเป็นปอกแป๊กนะหญิง มาดิ
เฮ้ย หนูคิดว่าอะไรนี่
กระติก
กระติก
น้ำ
อ๋อ กระติกน้ำโอ้ใบใหญ่เลยเนาะ
เอา ไว้ใส่น้ำแข็งดา
กระติกน้ำใบใหม่
เปลี่ยนตัวหั่นเลยตัวมันแตกหั่น
เอากระติกหนูแตก ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็เลยส่งกระติกมาให้ใหม่ โอ้ใหญ่ใหญ่เลยเนาะ รู้สึกว่าเท่าอันเก่าของเขาเนาะ ใหญ่เท่าอันเก่าเลยเนาะ โอ้สีสวยซะด้วย อ่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะลูกเร็ว
ขอบคุณค่ะแล้วกันไว้นางไว้
มายกมือไหว้ผู้ใหญ่ใจดีหน่อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีมาก
เอาขนมบัดนี้เอาถ้วยใส่ขนมบัดนี้ แปะไว้เด้อให้แม่ เอาไว้ใส่น้ำแข็งเด้อแกเด้อ
ทีนี้เอาขนมกิน กระติกเรียบร้อยแล้วขนม โอริโอ ไม่รู้ชอบกันหรือเปล่า
โอ้
ของโปรดล่ะ
ชอบไหม ชอบอยู่เหรอ
จำได้อยู่
จุกแล้วล่ะ ให้เด็กๆไปกิน เดี๋ยวอยู่ประมาณเลยครึ่งแล้ว ใกล้หมดแล้ว ช่วงนี้เจอใครก็แจกหมดแล้วนะทุกท่านขนม ให้เด็กๆเฮ้มาใจเย็นไม่ใช่ของหมา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หมาต้องกินอาหารเม็ด อาหารเม็ดยังอยู่เปล่าลูก
อยู่ค่ะ
อ๋อยังอยู่
เปลี่ยนแล้ว
มันกินที่ไหนล่ะ
อ๋อ
ดู
โอเคลูก
อ้าวหูอื้อมาเนี่ย
มา
ไปไปใส่ถุงเอาไว้เด้อเด้อ
อ้าว กินหมดหรือเปล่าเนี่ยวันนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ โอเคขอบคุณด้วยครับโอเคไปกินด้วยกัน เรียบร้อยท่านผู้ชม
กระติกไก่
กระติกกระติกกระติกลูก เอาไปเก็บเดี๋ยวหายนะอยู่ตรงนี้นะ นี่มันต้องซีนให้มันรู้ว่ามีของใหม่ซะหน่อย
อืม
นะ บอกแม่ด้วยนะว่าผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้
ไป เจ้าน่ะไปเก็บอุปกรณ์เจ้าน่ะมามันจะคาบไปหมดแล้วน่ะ
โอเคทุกท่านฮะ ภารกิจก็สำเร็จเนาะ โอ้เป็นกระติกน้ำนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นตุ๊กตานะก็เปิดออกมาว่าตุ๊กตาหรือเปล่า <laughs>
เอาปิ๊บนะใส่ไปในลังน่ะ
เดี๋ยวปีบอันลังนี้เอาไว้ให้เขา ใส่เอา
เดี๋ยวมามันจะเล่น
ไว้ใส่ขยะก็ได้นี่ลังนี้
จะเอาไว้ข้างบนนี่เอามานี่
เดี๋ยวเอาไว้ข้างบนนู่น
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เราไปทำถังขยะใส่เวลา